สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ถ้าได้ได้ดีหรือได้ซีในคอมผมเต็มเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นโทรศัพท์โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปหาดใหญ่แล้ว แล้วผมก็จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปด้วย นี่ของพี่ผมนะ เนี่ยมันมองของผมไม่มีที่รองเป็น ซี พี ยู ของผม เท่อะ เป็นทีมของผมนะครับเนี่ยทีม เออเออเออเดี๋ยวโดนทหารครับ โดนทหารครับ โดนทหาร นี่ครับทหาร โอ้โห เป็นกระปุกออมสินนะครับ ทีมของผมก็เปิดคอมเร็วมากครับผม อ้าว ลืม นี่ก็เป็นแป้นพิมพ์ของพี่ผมนะ พี่ผมให้อ่ะ ผมชอบเสียงมันนะฟังเสียงดิ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะ มันจะพิมพ์ว่า เพลงอาย นี่ครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ อืมแป๊บนึง เข้าอะไรให้เสร็จก่อน กลีน่ากลีน่าโปรแกรม พูดคุยกัน รอสักครู่ครับ ไม่เป็นไรมากครับ ตู้เด็กครับคอแบบโคตรสวยอะ ขาวสวยครับ คนละขาว อืม เขาแบบไม่ให้ดูครับ ไม่ให้ดู แหม ชอบทีมนี้มากเลยนะ ผมชอบสีเหลืองนะครับ สกายนั่นก็จบการทำงานไปกัน แบบและหน้าจอเปลี่ยนละเนี่ยจบครับ บ๊ายบายบายแจ้จุบุจุบุอีคือคือ กลมกลมไปจบครับ